นี้น้องบาเล่ก็จะมารีวิววันนี้นะคะไอ้วงกลมใส่ลงไปเลยนี่อันนี้
แบกแบกบู
ใส่ไปดิ
บู
black blue black blue
เล่นเหรอเล่นเหรอ
สี
เล่นเหรอ
สีอะไร
เล่นเหรอ
Green
Green
เล่นเหรอ
Yellow อยู่ไหน
Green
yellow อยู่ไหน
Black Purple
เอายังลูก
อะไร
สีสุดท้ายสีอะไร
Black
orange orange อยู่ไหนล่ะ
Black
orange อยู่ไหนโค้ด
Black
ใส่สิครับ
Black blue Black blue Orange
สุดท้าย
Purple Oh Black blue
สีสุดท้ายสีอะไรโค้ด
Blue
สีสุดท้าย
Green Yellow Yellow
จะเสร็จไหมวันเนี้ย
Yellow Yellow
จะเสร็จไหม
Yellow Orange Orange
วนใครอะ
Masha green you too.
สีอะไร
Red
สีสุดท้ายสีอะไร
Red. Oh no.